ทดสอบตัวเก่งก่อนจัดส่งนะครับ ไปจังหวัด ฉะเชิงเทรานะครับ พี่ประกิตส่งมานะครับ ตัวนี้ นี่อยู่ในอเมร่านะครับ ก็เดี๋ยวทดสอบดูครับผม โอเคนะครับเข้ามาแล้วก็ Manual Select ครับผม เลือก Far East นะครับ เป็น Thailand นะครับตัวนี้ ทดสอบก่อนจัดส่งนะครับผม หมอรถส่ง Notebook มาให้ลงนะครับ ก็ประหยัดงบไปครับ อเมร่านะครับตัวนี้ N17 ปีประมาณปีแรกๆครับ ก็เดี๋ยวลอง สแกนไปทั้งระบบดูนะครับ โอเคครับครบ 100%นะครับ มีออกซิเจนเซนเซอร์ตัวฮีเตอร์แบงค์หนึ่งนะครับ มีปัญหานะครับ ก็กดเสร็จครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นออกซิเจนนะครับ มี guideline นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราลองไป BCM นะครับผม ไปลองสั่งกระตุ้นดูนะครับ มาแล้วนะครับ เดี๋ยวทดสอบ Headlamp นะครับ ไฟหน้านะครับ No Monitor ไม่ดูนะครับ เดี๋ยวลอง ไฟต่ำนะเดี๋ยวลองทดสอบ ดูไฟต่ำ โอเคครับ ไฟต่ำติดนะครับ ก็ทดสอบคร่าวๆนะครับ ก่อนจะส่งนะครับ ก็หมอรถท่านไหนที่สนใจก็ inbox เข้ามาสอบถามกันได้นะครับผม ขอบคุณครับ